5 ประโยชน์จากสับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้รสหวานอมเปรี้ยวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน 1. ช่วยย่อยอาหาร สับปะรดมีเอนไซม์โบรมิเลน ซึ่งช่วยย่อยโปรตีนในอาหาร ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการท้องอืดและกรดไหลย้อน 2. ต้านการอักเสบและบรรเทาอาการบวม เอนไซม์โบรมิเลนในสับปะรดยังช่วยลดการอักเสบ และบรรเทาอาการบวมตามเนื้อเยื่อ เช่น บาดเจ็บกล้ามเนื้อหรือข้อต่อ 3. เสริมภูมิคุ้มกัน สับปะรดมีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัดและโรคติดเชื้อต่างๆ 4. บำรุงผิวพรรณ วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระในสับปะรด ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวหนังแข็งแรง เนียนใส และชะลอการเกิดริ้วรอย 5. ช่วยลดน้ำหนักและดีท็อกซ์ สับปะรดมีไฟเบอร์สูง ช่วยให้อิ่มนานและขับของเสียออกจากร่างกาย ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย และช่วยในการลดน้ำหนัก